คันนี้เลยนะคะ Toyota Prius หนึ่งจุดแปด Top Option หลังคาโซลาร์เซลล์แบบนี้จะมีในเฉพาะรุ่นท็อปเท่านั้น คันนี้มีประวัติเปลี่ยนแบตเตอรี่แล้วนะคะ เปลี่ยนมาจากศูนย์เลยนะอะตอนนี้เราสตาร์ทเครื่องอยู่นะคะ ใช้ระบบไฟฟ้าอยู่ เครื่องเงียบมากๆเลยนะคะ เครื่องเงียบมากๆเลย ใครสนใจหา Toyota Prius อยู่นะคะ ต้องบอกเลยว่าตัวนี้เข้ามาไม่บ่อยนะ กับคันนี้เลยนะคะ Toyota Prius หนึ่งจุดแปด Top Option นะคะ ตัวนี้จะเป็นรุ่นท็อปของ Toyota Prius เลยนะคะ ความพิเศษคือตัวนี้จะเป็นหลังคาโซลาร์เซลล์นะ เป็นหลังคาโซลาร์เซลล์แบบนี้นะคะ แล้วก็คันนี้ได้รถสวยสภาพดี มีประวัติเปลี่ยนแบตเตอรี่จากศูนย์มาแล้วเรียบร้อยนะคะ คันนี้นะคะได้สีเทาแบบนี้นะคะ ปี สองพันสิบสอง ค่ะ ปี สองพันสิบสอง เลยนะคะ ด้านหน้านะคะ ไฟเป็นโปรเจคเตอร์แบบนี้นะคะ ไฟส่องสว่างนะคะ ตัวนี้นะด้านล่างมีไฟตัดหมอกไฟเลี้ยวมาให้พร้อมนะคะ ส่วนด้านข้างนะคะ ตัวนี้เป็นรุ่น Hybrid เนาะเป็นรุ่น Hybrid นะ ด้านข้างนะคะ ด้านข้างล้อแม็กนะคะ ก็จะเป็นล้อแม็กเดิมโรงงานแบบนี้นะคะ จะเป็นล้อแม็กด้านในแล้วก็จะเป็นฝาครอบล้ออยู่ข้างนอกนะ ตัวนี้ยางนะคะ จะเป็นยางปี สองพันยี่สิบสาม นะคะ คันนี้มาในสีบรอนซ์เงินนะ ตัวนี้กระจกมองข้างมีไฟเลี้ยวมาให้แบบนี้นะคะ กุญแจก็จะเป็น keyless ค่ะ ตัวนี้ ฟิล์มกรองแสงติดให้แล้วรอบคันนะคะ ด้านบนนะคะ หลังคาก็จะเป็นหลังคาโซลาร์เซลล์ หลังคาโซลาร์เซลล์แบบนี้จะมีในเฉพาะรุ่นท็อปเท่านั้นนะ ด้านหลังนะคะ เซ็นเซอร์หลังมีมาให้พร้อมค่ะ กล้องมองหลังมีมาให้แล้วนะคะ แล้วก็ไฟเบรกดวงที่สามจะอยู่ตำแหน่งนี้นะคะ ที่ปัดน้ำฝนมีมาให้พร้อม สามารถเปิดฝาท้าย ได้แบบนี้เลย อ่ะเดี๋ยวเรามาดูสภาพตัวรถกันดีกว่านะคะ ตัวนี้นะคะ ได้รถสวยสภาพดีไม่เคยมีอุบัติเหตุนะน็อตเนิร์ดเม็ดอาร์คอยู่เดิมหมดเลย นะ แล้วก็ด้านล่างนะคะ จะเป็นที่ที่เก็บของนะคะ เก็บของได้เลยนะ จะเปิดด้านข้างอีกฝั่งหนึ่งได้แบบนี้นะคะ จะเป็นที่เก็บแบตเตอรี่ อ่าคันนี้นะคะ คันนี้ไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ คันนี้มีประวัติเปลี่ยนแบตเตอรี่แล้วนะคะ เปลี่ยนมาจากศูนย์เลยนะ แล้วก็จะมีที่บังสายตาแบบนี้ นะคะ สามารถวางของนะคะ ปิดอ่ามิดชิดได้เลยนะมิดชิดได้เลยนะคะ ส่วนภายในนะคะ ภายในคันนี้ไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ เพราะว่าคันนี้ภายในดูดีนะคะ ภายในสวยกริบเลย มาเริ่มที่แผงประตูกันก่อน ตัวนี้ภายในจะเป็นสีดำค่ะ กระจกฝั่งคนขับจะเป็นออโต้ทั้งหมดเลยนะคะสี่บานนะ เป็นออโต้หมดเลยอ่ากระจกมองข้างตรงนี้นะคะ ปรับออโต้เป็นไฟฟ้า ค่ะส่วน พวงมาลัยนะคะ เป็นพวงมาลัยหนังมัลติฟังก์ชันนะคะ สามารถปรับแอร์ได้จากตรงนี้เลย นะ แล้วก็ตัวนี้นะคะจะมีจอมาให้นะคะ มี แผนที่นำทาง นะคะ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ได้เลยนะตัวนี้แล้วก็ตัวนี้เกียร์นะคะจะเป็นเกียร์ไฟฟ้า สามารถเลือกโหมดการขับขี่ได้นะคะ Power Mode Eco Mode นะคะ อี วี Mode ได้หมดเลย Air Digital นะแล้วก็ตัวนี้เลขไมล์นะคะอยู่ที่ สองแสนหนึ่งหมื่นแปดพัน กิโลรถปี สองพันสิบสอง อ่าคอนโซลนะคะคอนโซลสวยๆเรียบๆแบบนี้ ค่ะมาดูทางด้านเบาะกันบ้างนะคะเบาะนะคะเบาะสวยสภาพดี เบาะสวยสภาพดีเลยนะคะไม่ยวบไม่ย้อยไม่แตกลายงานะคะเบาะฝั่งคนขับนะคะจะเป็นเบาะไฟฟ้าสามารถปรับได้ทุกทิศทางเลยแปดทิศทางนะคะ ส่วนด้านหลัง ด้านหลังเบาะหนังสีดำนะคะเบาะหนังสีดำแบบนี้เลย แล้วก็เบาะสามารถพับได้ นะคะเบาะ Toyota Prius นะตัวนี้พับได้แบบ สี่สิบ หกสิบ ค่ะ สี่สิบ หกสิบ นี่ปรับได้แบบนี้เลยนะคะแล้วก็นี่เรียบเก็บสัมภาระได้เพียบเลยนะคะ อ่าคุ้มค่าการใช้งานแน่นอนนะคะแล้วก็การพับเบาะไม่ยากเลยนะคะมีที่มีเบาะกลางมีที่วางแก้วมาให้แบบนี้ ค่ะ แล้วก็ตัวนี้นะคะจะเป็น เบาะจะเป็น ไอโซฟิก นะคะเสียบคาร์ซีทได้ อ่าคันนี้ปูพรมกระดูคันนี้ปูพรมแล้วรอบคันนะคะเดี๋ยวเรามาดูทางด้านหลังคากันนะคะหลังคาตัวนี้หลังคาเป็นโซลาร์เซลล์นะคะแล้วก็จะเป็นสลูปสามารถเปิดปิดได้แบบนี้เลยอ่าหลังคาโซลาร์เซลล์นะเปิดปิดได้แบบนี้ นะคะ เปิดเป็นหลังคาออกไปได้เลย นะสามารถชาร์จแบตในตัวได้ด้วย อ่าตัวนี้นะคะมีออปชันนี้มีมาเฉพาะรุ่นท็อปแล้วก็เรื่องระบบความปลอดภัยแอร์แบ็กมีให้รอบคัน นะแล้วก็ต่อไปเดี๋ยวเราไปดูทางด้านห้องเครื่องกันบ้างดีกว่าค่ะ อ่าตอนนี้เราสตาร์ทเครื่องอยู่นะคะใช้ระบบไฟฟ้าอยู่เครื่องเงียบมากๆเลยนะคะเครื่องเงียบมากๆเลยฝากระโปรงนะคะฝากระโปรงเดิมๆนะแผ่นกันความร้อนสติกเกอร์สติกเกอร์อยู่ครบหมดนะคะน็อตนี่ดูได้เลยนะน็อตไม่มีขยับเลย อ่าตัวนี้จะเป็นเครื่อง หนึ่งพันแปดร้อย นะคะเครื่อง หนึ่งจุดแปด นะซึ่งน่าใช้งานมากๆนะคะเป็นเบนซินบวกไฟฟ้า อ่าเรื่องความประหยัดน้ำมันนะแน่นอนอยู่แล้วนะคะยี่สิบกิโลลิตรนะประมาณนี้คันนี้นะคะ Toyota Prius หนึ่งจุดแปด Top Option ค่ะปี สองพันสิบสอง ตัวนี้เป็นรุ่นท็อปนะคะใครสนใจคันนี้นะคะสามารถซื้อเงินสดได้แล้วก็จัดไฟแนนซ์ได้นะคะมีบริการจัดไฟแนนซ์นอกสถานที่ด้วยลูกค้าท่านใดที่สนใจเครดิตดีคันนี้ดาวเริ่มต้น ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ไปได้เลย อ่าผ่อนสบายๆเพียงเดือนละ หกพัน กว่าบาทเท่านั้นเองนะใครสนใจก็สามารถติดต่อกับปาล์มโดยตรงนะตามเบอร์ที่ขึ้นไว้ให้ด้านล่างนี้นะคะหรือสแกน คิว อาร์ Code แอดไลน์สอบถามรายละเอียดได้เลยนะคะไม่ว่าจะซื้อเงินสดหรือจัดไฟแนนซ์ก็สอบถามรายละเอียดได้เลยวันนี้นะคะลาไปก่อนสวัสดีค่ะ